รายเองก็เหมือนกันนะครับวันแรกของโครงการคนละครึ่ง plus ที่จังหวัดเชียงรายวันนี้คึกคักมากครับประชาชนแห่ลงทะเบียนแน่นจุดบริการเลยครับ ที่ธนาคารกรุงไทยจุดบริการศาลากลางจังหวัดเชียงรายบรรยากาศการลงทะเบียนโครงการคนละครึ่ง plus วันแรกในจังหวัดเชียงรายคึกคักครับประชาชนจำนวนมากต่างทยอยเดินทางมาใช้บริการลงทะเบียนตั้งแต่เช้าโดยนายรัฐพล นราดิศรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและพบปะพูดคุยกับประชาชนติดตามการให้บริการของเจ้าหน้าที่ธนาคารและสำนักงานคลังจังหวัดเชียงรายเพื่อให้การลงทะเบียนเป็นไปอย่างราบรื่นและทั่วถึงครับ
ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเปิดเผยว่าจากการพูดคุยกับประชาชนส่วนใหญ่พบว่าปัญหาหลักคือการยืนยันตัวตนไม่สำเร็จ เนื่องจากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์หรือโทรศัพท์มือถือใหม่ทำให้ต้องมีการลงทะเบียนใหม่ในระบบ ขณะเดียวกันยังมีผู้ลงทะเบียนรายใหม่ที่ไม่เคยใช้แอปพลิเคชันเป๋าตังมาก่อน ซึ่งระบบได้แจ้งข้อความว่ากำลังรอผลการลงทะเบียน ระบบจะแจ้งผลผ่านแอปเป๋าตังหรือ SMS ภายใน 3 วัน โดยขอให้ประชาชนไม่ต้องกังวล เนื่องจากรัฐบาลได้สำรองสิทธิ์ไว้แล้วในระบบ จังหวัดเชียงรายมีประชาชนได้รับสิทธิ์จำนวน 650,606 คน คาดว่าจะมีเม็ดเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจกว่า 2,700 ล้านบาท